อืม ไข่ลูก อืม
ถ้าเกาะมะนาว
อืม ลูกละข้ามเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม
แค่นั้น
เอา อืม สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุกคนพอๆกับช่องพ่อแม่มุกดาChannel คือเก่าพี่น้องเอ้า มาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันว่าอยู่ทั้งใกล้ทั้งไกลเนาะ ต่างประเทศและนอกประเทศพี่น้องมื้อนี้ได้เมนู
ไม่
ตำไข่ลูกพี่น้องนี่
ใส่กระปูวะ
ตำไข่ลูกใส่ มากันนี่นำมาสตอนี่เด้
กระปูซื้อมาพอมาแต่บะ
มากระทินใหญ่เออตอนก็ใส่กระปูนะพี่น้อง
มาที่ไง
ไข่ลูกมาแซ่บๆเหมือนกันว่าอยู่ทั้งไกลทั้งไกลเด้อพี่น้องเด้อ อืมไข่ลูก
เอ๊ะจะ
ไข่ลูกกัมพูชาพี่น้อง มา ผักกับผักแกมมันก็มีสำนีพี่น้องเนาะมาเด้อพี่น้องแซ่บๆกันบัด
ผักหอมก็มีเนาะ
อืม เสิร์ฟก่อนพี่น้อง อืม อืมสุดยอด
ที่น่ามัน
อืม ไข่ลูก อืม อืม อืม
มาเนี่ย เอา
เอา อืม อืม
น่ะ มู
ผัก ผักกอม่วนพี่น้อง อืม
ผักกรอบมะนาว
อืม ลูกละข้ามเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม
แค่นั้น มอง บ้ามอง บ้า ขยะนั่นเหรอ
นี่อ่ะ
บ้า
อืม
เออได้ตูมให้ให้
อืม ถูกไหมน้องนะ อืม
แซ่บบ่
ปูหน้าเลย อืม
อืม
แม่มอง
อืม โอ้ยลูกเสีย
อืม
อืม อืมอืม อืม
อืม บ่เป็นน้องน้ำ
ให้
อืม
กู ให้
ใส่มากระถินใหญ่พี่น้องอืม ได้มากระถินใหญ่เนี่ยใหญ่เนาะ อืม
นอเดียวน่าจะต่ำเนาะ
อืม
นอเดียว
กลุ่มเบอ
จะกินบ่เบิดหรอ อืม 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 อืมจูบหัง เขาเรียกว่าตั้มอันนะตั้มหู อะไรมากิน
ไข่ลูกพี่น้อง
พ่อเคยกินตำหู
อืม
เออเออมันกินตำหู
ต้มหงฮะ
หืม พ่อ
อืม
เอา พ่อ
เวลาตาปูนี่
ด่า
ตัดเอาไว้กู โทรศัพท์อันเปิดได้เปิดบ่ได้ปิดบ่ได้โทรศัพท์อันนี้
เป็นยัง
ฮะ
เป็นยังเปิดอะไรอยู่เลย
มีแต่ซากซากนี่ค่ะ ปิดก็บ่ได้โทรศัพท์นี่ค่ะ
ปูน้ำพี่น้อง อืม
กินบ่
อืมบ่ผัก
อืม
ได้ผัก
อืม กินแต่ไข่ แสบ
อืม
กินแต่ไข่แสบมาก ไม่จูบ แสบบ่ ค่ะ
อืมแซ่บ อืม
นั่น
มาไข่ดานมัน
เอา
ไข่ดานมันพี่น้อง
อืม
<coughs> ไข่ดานมันนี่อยากแข็งๆหน่อยพี่น้อง
อืม
อืม อืม แซ่บ อืม
มันมัน
อืม
เออ
อืม
ง
อืม
ครับ นี่กัดลายโพดจ้ะ กัดนิดเดียว
อันนี้เนาะ
ไปไปเออ อืม อืม รีบเลย
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเนาะคุณที่ กดไลค์แล้วก็กดแชร์เนาะ ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย